สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับผมช่างบิ๊กวันนี้พามาดู Honda Civic FK ครับ นี่ครับ Hatchback ครับผม Honda Civic ตัวนี้ก็ล้อก็ด้านหลังเลยครับรอๆครับผม สปริงโหลดเป็นของเฮยินครับลูกค้าเรียกใช้ครับผมตอนนี้กำลังทำการโหลดรถอยู่ครับ ช่างก็กำลังรื้อช่วงล่าง โหลด ตัวนี้โหลด 1.5 นิ้วครับผมหรือนิ้วครึ่ง เรามาดูล้อกันขนาดท็อปเท่าไหร่ครับ นี่ฮะล้อของ Lenso ครับลูกค้าเรียกใช้เป็นของ Lenso ครับ ยางเป็นขนาด225 45 18ครับผมของดันลอปครับ ลายดอก LM 704ครับ นี่ฮะ สวยๆกันไปอีกหนึ่งชุดครับผม ก็ข้างหน้าก็เริ่มจะเสร็จแล้วครับประกอบไปแล้วเหลือข้างหลัง เนี่ยสปริงโหลดครับ นี่ครับ สปริงโหลดของเทยินครับสีเขียวครับ หนึบๆกันไปครับอีกหนึ่ง อันนี้เหลือด้านหลังครับกำลัง เดี๋ยวช่างน้อมทำการถอดด้านหลังต่อครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวมา ถ่ายให้ชมอีกรอบนึงครับผม อันนี้ถอดกันโคลงครับปีกนกล่างครับผม อันนี้วิธีถอดสปริงหลังครับ อ้าวยิง ลงไม่แรง ออกมาสปริง หมุนออกมาดีๆ เชือบ เนี่ยสปริง ใช้ลูกยาง ลูกยางบนล่างครับใส่ให้เรียบร้อยครับนี่ เอาใส่เลย ยิงเลย ใส่ล้อแล้วครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าจะหล่อขนาดไหน
เอาของเข้าไปร้านแม็กก็มีบอก
แม่นครับ แม็กยางช่วงล่าง ลดลง เสร็จเรียบร้อยครับ Civic FK Hatchback นี่ฮะรอๆครับรอๆ เดี๋ยวไปลองกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม Civic Honda Civic FK นี่ฮะ โหลดหน้าหลังนิ้วครึ่งครับ รอๆ เนี่ย ข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับ ไม่เตี้ยมากครับ จบสวยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ